สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับประเด็นมาเป็นข่าวนะครับวันนี้ประจำวันจันทร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2553 ก็สนทนาธรรมกันนะครับโดยพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจเจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิตเจ้าคณะตำบลแม่กระบุงจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งหัวข้อวันนี้ก็เหมือนกับเป็นการต่อยอดโครงการบรรพชาหรือว่าอุปสมบท 100,000 รูปทั่วประเทศนะครับที่ใกล้จะเสร็จสิ้นโครงการแล้วก็จะต่อเนื่องด้วยโครงการบวชอุบาสิกาแก้วนะครับซึ่งจะมีความสำคัญแล้วก็จะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนวันนี้เราจะมาสนทนากันนะครับขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าขอรับ
เจริญพรคุณอรรถพรธรรมวิมลนะฮะและท่าน
ครับผม
ผู้ชมรายการผู้มีบุญทุกท่าน
ครับผมทีนี้ก่อนที่จะไปถึงโครงการบวชอุบาสิกาแก้วนั้นอยากให้หลวงพ่อช่วยกรุณาพูดถึงเรื่องของโครงการบรรพชาพระภิกษุ 100,000 รูปตอนนี้คืบหน้าหรือว่าจะใกล้สิ้นสุดโครงการถึงไหนแล้วครับ
เจริญพร ปัจจุบันนี้ก็กำลังดำเนินการนะฮะอบรมแล้วก็ด้วยความเข้มข้นทีเดียว ตอนนี้ก็เห็น ที่รายงานมาตลอดเลยก็คือมีผลของการปฏิบัติเนี่ยดีมากนะฮะเข้าถึงความสุขภายในก็ จำนวนมากเลยทีเดียวฮะแล้วก็ ทุกโครงการตอนนี้ก็มีอยู่ในช่วงของการเดินธุดงค์นะฮะเพื่อ เป็นการไปโปรดญาติโยมต่างๆแล้วก็เป็นการที่ได้เปลี่ยนบรรยากาศจากผู้ที่เคยทำภารกิจการงานเมื่อมาบวชแล้วเนี่ยได้ดำรงชีพของนักบวชเนี่ย ก็ได้เดินธุดงค์ไปศึกษาหรือว่าเห็นทุกข์หรือว่าเห็น ความเป็นไปของสังคมซึ่งสมัยก่อนที่ตัวเอง ยังไม่ได้ดำรงเพศของนักบวชเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเดินธุดงค์ไปก็จะได้รับศรัทธาก็คือ บิณฑบาต ญาติโยมก็ใส่บาตรแล้วก็มีการประชุมฟังธรรมกันทำวัดสวดมนต์ร่วมกันประชุมฟังธรรมกันอันนี้ทุกโครงการก็จะมีบรรจุไปในหลักสูตรหมดเลยก็คือมีการเดินธุดงค์นะฮะอยู่ในช่วงนี้ญาติโยมก็สามารถที่จะไปร่วมบุญได้
ครับ ครับ
แล้วก็ช่วงท้ายก็คือช่วงวันมาฆบูชานะฮะทั้งหมดนี้ก็จะไป ร่วมกันประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะฮะวันนั้นก็จะนิมนต์พระมหาเถระผู้ใหญ่
ครับ
มาแสดงธรรมบรรยายธรรมที่วัดพระธรรมกายในระหว่างช่วงวันที่ 28 ถึงวันที่ 8 มีนานะฮะ 28 กุมภาพันธ์ถึงวันที่
อืม
8 มีนา
ครับ
อันนี้จะบรรยายธรรมแล้วก็รับประกาศนียบัตรที่วัดพระธรรมกาย
ครับผมคราวนี้เรามาถึงเรื่องของโครงการบวชอุบาสิกาแก้วกันบ้างหลายคนไม่เข้าใจคำว่าอุบาสิกาตรงนี้มีความหมายว่าอย่างไรขอรับหลวงพ่อครับ
เจริญพร เจริญพร ส่วนใหญ่เราจะเข้าใจว่าอุบาสิกาก็คือผู้ถือศีล8นะฮะผู้ถือศีล8อุบาสกก็คือชายผู้ถือศีล8ก็คือจะมีแตกต่างจากศีล5ก็คือศีลข้อ3เนี่ย จะบอกว่าเป็นการประพฤติพรหมจรรย์คืออยู่เยี่ยงพรหมคือไม่ยุ่งเกี่ยวกับการครองเรือนหรือว่ามี การ ครอบครัวมีเรือนอะไรต่างๆอย่างนี้ฮะก็คือการ ถือศีลการประพฤติพรหมจรรย์คือไม่ยุ่งเกี่ยวกับกามนั่นเองนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีศีลข้อ6ก็คือ ไม่ทานอาหารจากเที่ยงแล้วไปนะฮะก็คือตัดเสบียงกามนั่นเองแต่ว่าจะเป็นพวกน้ำผลไม้หรือว่าน้ำกลูโคสไปให้พลังงานแทนแต่ว่าเราจะตัดเสบียงกามก็คือไม่ทานอาหารหลังจากเที่ยงแล้วไปนะฮะแล้วก็ไม่ประดับตกแต่งทัดทรง ดอกไม้ของหอมทาแป้ง อะไรต่างๆอันนี้ก็งดเว้นนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไม่นอนบนที่นอนสูงใหญ่ นะฮะอันนี้ เพื่อ ว่า ไม่ยั่วเป็นการยั่วยุไม่ให้กามกำเริบนะฮะก็ทั้งหมดจะมี8ข้อด้วยกัน
อืม 8ข้อนะครับทีนี้มีข้อสงสัยนิดหนึ่งครับหลวงพ่อครับจำเป็นไหมครับต้องนุ่งขาวห่มขาวขอรับหลวงพ่อครับ
นะฮะ ก็ สีขาวนี่นะฮะก็เป็นสีซึ่งบ่งบอกถึงความบริสุทธิ์แล้วก็ความสะอาดทำให้
ครับ
ผู้ที่สวมใส่แล้วไม่คะนองมือคะนองเท้าก็มี
อืม
อาการที่สงบสำรวมได้ง่าย
ครับ
สีบางสีเช่นถ้าเราใส่สีแดงเนี่ยเราจะรู้สึกอึดอัดหรือร้อนหรือเกิดความ ไม่สงบเกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
ทีนี้อุบาสิกาแก้วที่ ถามถึงเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ของเดิมจริงๆนี้ก็คือ ความหมายก็คือว่าเป็นผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยนะฮะก็จะเป็นหนึ่งในเสาหลักทั้ง4ก็คือมีภิกษุ
อ๋อครับ
ภิกษุณีอุบาสกและก็อุบาสิกา
ครับ
อุบาสิกานี่ก็คือผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็น หน่อแก้วอ่อนๆ
อืม
หรือผู้ที่บำเพ็ญเนกขัมมะอ่อนๆในพระพุทธศาสนานะฮะถ้าเราฟังธรรมเนี่ยเรามักจะคุ้นเคยกับว่า
ครับ
รากเหง้าของอกุศลก็คือหน่อนั่นเอง
อืม
เราก็จะเปรียบว่ารากเหง้าของความชั่วก็คืออกุศลมูล3อย่าง
ครับ
นะฮะ ฆ่าว่าร้ายทำร้ายต่างๆหรือว่าเรียกว่าความโลภความโกรธความหลง
อืม ครับ
ถ้ารากเหง้าของกุศลก็คือการละชั่วทำดีแล้วก็ทำใจให้ใส
อืม
อันนี้ก็คือหน่ออ่อนของความดีแต่อุบาสิกาแก้วนี้คือหน่ออ่อนของ
ครับ
พระพุทธศาสนาหรือว่าหน่ออ่อนของ ผู้ที่จะเป็นผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยคือผู้ที่ตั้งใจมาบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี
ครับผมทีนี้โครงการบวชอุบาสิกาแก้วในครั้งนี้ตั้งเป้าหมายหรือว่า
นะฮะ
มีวัตถุประสงค์ในการบวชเพื่ออะไรขอรับหลวงพ่อครับ
คือของอุบาสิกาแก้วนี้เราก็มีวัตถุประสงค์ที่เราจะ ให้ สตรีนะฮะที่เป็นกำลังหลัก ซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่มากเลยเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาเนี่ยได้มีโอกาส เพราะหลายๆครั้งเนี่ย อุบาสิกาหรือว่าสตรีเนี่ยจะเป็นฝ่ายสนับสนุนแต่คราวนี้เนี่ย
อืม
จะได้เป็นผู้ที่ได้เข้ามาถือบวชได้เข้ามาปฏิบัตินะฮะโดยมีระยะโครงการ8
ครับ
วันนะฮะตั้งแต่วันที่8
8วัน
มีนาถึงวันที่15 มีนาคม
ครับ
พุทธศักราช 2553 นี้นะฮะ ก็จะได้บำเพ็ญเนกขัมมะก็คือการบวชนะฮะ จะได้มาศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ วิธีปฏิบัติของธรรมเนียมของชาวพุทธต่างๆแล้วก็จะได้มา รักษาศีลจะได้มาในการ ปฏิบัติธรรมทำจิตของเราให้สงบให้ผ่องใส ก็ จริงๆแล้วก็คือเป็นหลักการที่สำคัญนะฮะ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในอดีตเนี่ยเมื่อตอนที่บำเพ็ญ ตนเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย บั้นปลายชีวิตเนี่ยก็จะต้องบำเพ็ญเนกขัมมะหมดเลยเพราะฉะนั้นการที่สตรีซึ่ง ไม่ได้บวชเป็นพระภิกษุเนี่ยแล้วส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นผู้ครองเรือนเนี่ยก็ได้ปลีกเวลาช่วงหนึ่งในระยะหนึ่งเนี่ย
ครับ
ออกมาบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีก็ถือว่าเป็นการบำเพ็ญเยี่ยงพระโพธิสัตว์ในการก่อน
ครับ
เป็นสตรีแก้วเป็นอุบาสิกาแก้ว
อืม
ในพระพุทธศาสนา
เห็นภาพเลยนะครับทีนี้คุณสมบัติของสุภาพสตรีที่จะเข้าไปร่วมโครงการนี้ได้วางคุณสมบัติไว้อย่างไรครับ
คุณสมบัติก็คือเป็นผู้หญิงแท้นะฮะผู้หญิงแท้เหมือนกันนะฮะ
ผู้หญิงแท้ ครับผม
อายุก็ตั้งแต่15ปีถึง
อืม
65นะฮะอายุ15ปีตั้งแต่ ถึง65นับถือพระพุทธศาสนานะฮะมีสุขภาพที่แข็งแรง
ครับ
นะฮะ ก็ไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรงโรคจิตโรคประสาท แล้วก็ สามารถที่จะ อยู่ได้ตลอดการอบรมนะฮะแล้วก็ถือศีลแปดได้ตลอดการอบรมเป็นผู้ว่าง่ายแล้วก็
ครับ
ไม่เป็นภาระต่อผู้อื่นนะฮะ
ครับผมก็นี้เป็นคุณสมบัติคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาดูว่าผู้ที่เข้าโครงการนี้จะไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างมากต่อสังคมไทยจะได้อะไรจากโครงการนี้ช่วงหน้ามาสนทนากันต่อครับ เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงสนทนานะครับในช่วงนี้ผมมีเหรียญกันภัยนะครับที่จะมอบให้กับท่านผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามาร่วมในรายการนะครับว่าสนใจที่จะให้หลวงพ่อนั้นได้อธิบายธรรมะในหัวข้อไหนนะครับก็โทรศัพท์เข้ามาแล้วก็รับเหรียญเป็นเหรียญกันภัยนะครับเพื่อเป็นมงคลให้กับชีวิตนะครับทราบว่าเหรียญดังกล่าวนั้นได้ส่งไปที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ช่วยปกป้องประเทศไทยกันนะครับคราวนี้เรามาสนทนากับหลวงพ่อพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจกันต่อครับทีนี้ผู้เข้าร่วมโครงการครับกิจวัตรประจำวันในโครงการตั้งแต่วันที่8ถึง15มีนาคมนั้นจะต้องทำอะไรบ้างครับหลวงพ่อครับ
เจริญพรก็จะเป็น กิจวัตรของนักบวชนะฮะคล้ายๆกับของพระภิกษุเช่นกันแต่ว่าไม่มีการบิณฑบาตนั่นเองนะฮะก็เป็น วัดปฏิบัติของผู้ที่ตั้งใจประพฤติศีลนะฮะก็เข้ามาก็ต้องนุ่งขาวห่มขาวนะฮะแต่ว่าไม่ต้องปลงผมนะฮะไม่ต้องโกนผม
ครับ
แล้วก็สมาทาน ถือบวชนะฮะก็จะมีพระอุปัชฌาย์ท่านจะมา ทำพิธีบวชที่วัดพระธรรมกายทั้งหมดเลยนะฮะ
อืมครับ
แล้วก็ กิจวัตรกิจกรรมก็คือมีการสวดมนต์ไหว้พระมีการนั่งสมาธินะฮะแล้วก็ มีการศึกษาฟังธรรมเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของนักบวชนะฮะผู้บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีฟังธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้ หลักเน้นหนักเลยก็คือจะมีการฟังธรรมแล้วก็มีการปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะเอาหลักธรรมคำสอนนั้นนะที่ฟังได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยมาทำให้เกิดอานิสงส์หรือว่าเข้าใจหรือได้ผลแข่งการปฏิบัติ
ครับผมทีนี้เห็นว่าโครงการตั้งเป้าไว้100,000
นะฮะ
รูปนะครับจะรับสมัครกันยังไงขอรับหลวงพ่อครับ
เจริญพรก็รับสมัครที่ จะมีศูนย์ประจำอำเภอนะฮะทุกอำเภอเลยทั่วไทยประมาณทั้งหมดก็800ศูนย์นะฮะอย่างของจังหวัดกาญจนบุรีนี่ก็จะมีประมาณ 13-15 ศูนย์นะ13 อำเภอแต่ว่าอาจจะมีเพิ่มเติมนิดหน่อย
ครับ
อาจจะเป็น 13-15 ศูนย์นะฮะเราก็สามารถไปติดต่อได้ที่ วัดประจำอำเภอ
ครับ
นะฮะทุกอำเภอนะฮะอย่างของอำเภอศรีสวัสดิ์นี้ก็จะมี การอบรมอยู่ที่วัดถ้ำเนรมิตนะฮะตำบลแม่กระบุงอำเภอศรีสวัสดิ์ซึ่งอาตมาเป็นผู้ดำเนินการอบรมเองนะฮะ
ครับนี้ความคาดหวังครับของโครงการนี้นะครับเพื่อที่ผู้ที่เข้ารับการร่วมโครงการครั้งนั้นเนี่ยทาง ผู้ที่บริหารโครงการเองมีความคาดหวังยังไงครับหลวงพ่อครับ
ก็คือเป็นช่วงหนึ่งนะฮะที่จะได้มีโอกาสเหมือนกับเป็นการชาร์จแบตเตอรี่
อืมครับ
ด้วยการศึกษาธรรมะแล้วก็ด้วยการปฏิบัติเพราะว่าผลแห่งการปฏิบัติเนี่ยก็จะมาทำให้กายวาจาใจของเราเนี่ยมีอานุภาพมีพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่นะฮะเรื่องการปฏิบัติเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าคุณวิเศษของพระพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เรื่องการทำทานก็ดีการรักษาศีลก็ดีแล้วก็การ ปฏิบัติเนี่ยก็จะทำให้เกิดอานิสงส์สูงสุด
ครับ
เมื่อเราทำทานอย่างเต็มที่แล้ว ก็ในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็มี ผู้ที่นับถือนอกศาสนานะฮะมา
อืม
เมื่อศาสนาเผยแพร่ไปได้ในระยะหนึ่งก็มากราบพระพุทธเจ้าคือมีจิตเลื่อมใสว่าตนเองเนี่ย ก็อยากจะได้อานิสงส์ของพุทธศาสนามากในฐานะที่เป็นคนนอกศาสนาเนี่ยจะทำอย่างไรดี
ครับ
พระเจ้าก็สอนให้ทำทาน
อืม
พอทำทานจนเต็มอิ่มแล้วเนี่ยก็มากราบพระเจ้าอีกพระเจ้าก็สอนให้รักษาศีล พอก็ทำทานรักษาศีลอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยจะให้ยิ่งกว่านี้เนี่ยจะให้ทำอย่างไรพระเจ้าก็สอนให้ประพฤติพรหมจรรย์ก็คือให้ถือศีลแปด
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่นะฮะ
ครับครับผมเอาละครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ถ้าจะพูดถึงทางโลกก็ร้อนแรงเหลือเกินแต่ถ้าพูดถึงทางธรรมเป็นวันสำคัญที่จะเกิดขึ้นก็คือวันมาฆบูชาหลวงพ่อช่วยกรุณานิดนึงครับว่าวันมาฆบูชามีความสำคัญในพระพุทธศาสนาอย่างไรขอรับหลวงพ่อครับ
เจริญพรก็ดังที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะว่า วัน มาฆบูชาคือตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน3อันนี้ก็จะเป็นวันที่ เขาเรียกว่าเป็นวันของ พระธรรมนะฮะถ้าวันวิสาขบูชาเป็นวันของพระพุทธเจ้าแล้วก็วันอาสาฬหบูชานี่ก็เป็นวันที่เกิดขึ้นของพระสงฆ์ ก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะก็เป็นผู้ที่ เป็นพยานแห่งการตรัสรู้ธรรมนะฮะ ฉะนั้นวันมาฆบูชาเนี่ยก็พระเจ้าได้ทรงประกาศศาสนธรรมนะฮะก็คือหลักการอุดมการณ์และก็วิธีการ วันนั้นที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะฮะก็คือเป็นวันเพ็ญเดือนมาฆะนะฮะแล้วก็ มีพระอรหันต์ถึง 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะฮะ แล้วก็เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวชให้
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลยนะฮะและที่สำคัญอย่างยิ่งเลย องค์สี่ในวันนั้นก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์
อืม
ก็คือเป็นหลักธรรมคำสอน
ครับ
ก็มีอุดมการณ์ก็คือละชั่วประพฤติชอบแล้วก็ทำใจให้ใสนะฮะ
อืม
ไม่ฆ่าไม่ว่าร้ายไม่ทำร้าย
ครับ
การจะเผยแผ่พุทธศาสนาเนี่ยต้องไม่ฆ่านะฮะ
อืม
ต้องไม่เบียดเบียน
ครับ
ต้องไม่ว่าร้ายแล้วก็ไม่ทำร้ายนะฮะแล้วก็ให้อยู่ในเสนาสนะที่สงัด แล้วก็ ให้สำรวมในพระปาติโมกข์ตั้งใจรักษาศีลให้ดีแล้วก็ทำจิตของตนเนี่ยให้ผ่องใส
ครับ
อันนี้ก็คืออุดมการณ์หลักการแล้วก็วิธีการ
ครับผมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับอยากจะขอพรหลวงพ่อครับให้คนไทยนั้นได้มีความสุขในใจนะครับแล้วก็มีความสงบที่จะเกิดขึ้นในแก่จิตใจขอพรหลวงพ่อสัปดาห์นี้ด้วยขอรับ
เจริญพรนะฮะก็ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะฮะแล้วก็ปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้เราตั้งมั่นในการกระทำความดีนะฮะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยด้วยความดีแล้วก็ให้ยึดหลักในการสั่งสมบุญบารมีก็คือ ทำทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาทำจิตของเราให้ผ่องใส ก็ขออานุภาพแห่งการประพฤติดีปฏิบัติชอบนี้จงปกป้องคุ้มครองรักษาให้ผู้ฟังทุกท่านและก็ประชาชนชาวไทยให้อยู่เย็นเป็นสุขให้สมบูรณ์พร้อมไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติและนิพพานสมบัติจงทุกคนทุกท่านจงทุกประการเทอญ
สาธุ ในวันนี้นะครับขอกราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้าพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจเจ้าวาดวัดถ้ำเนรมิตเจ้าคณะตำบลแม่กระบุงอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างสูงนะครับขอกราบนมัสการขอรับ
เจริญพร
แล้วก็อย่าลืมนะครับผู้สนใจโครงการนั้นก็ติดต่อได้ที่วัดประจำอำเภอทุกอำเภอนะครับสำหรับโครงการบวชอุบาสิกาแก้วนะครับถือว่าเป็นหน่ออ่อนของพระพุทธศาสนา 100,000 คนด้วยกันนะครับสามารถเข้าร่วมโครงการได้ในวันนี้นะครับผมก็คงต้องนำรายการจับประเด็นไปเป็นข่าวลาท่านผู้ชมไปก่อนวันพรุ่งนี้ 8 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าพบกันใหม่เช่นเคยวันนี้สวัสดีครับ